สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะมาแจกสูตรเครปเย็นใบเตยนะคะ แป้งเป็นแป้งใบเตยนะคะเราจะมาทำเป็นเครปรสใบเตยฝอยทองกับใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะสำหรับสูตรสูตรแล้วก็วิธีทำอะค่ะ จะทำเหมือนกับแป้งเครปเย็นวานิลาเลยนะคะ ที่แจกสูตรไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วิธีทำอะไรก็เหมือนกันเลยค่ะ แค่เปลี่ยนน้ำอย่างเดียวค่ะ เป็นน้ำใบเตยนะคะ น้ำใบเตยก็ใส่ตามสูตรที่พี่ส้มให้ไว้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ คนกรองนะคะ แล้วก็พักแป้งไว้อย่างน้อยสิบนาทีนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าสีเขาอ่อนเกินนะคะ เราเติมสีเขียวแอปเปิลนะคะ เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะคะ สองถึงสาม หยด ช่วยเขาได้นะคะ สีเขาจะสวยขึ้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ มาทอดเครปกันนะคะ เครปสุกจะขึ้นฟองอากาศนะคะ แซะแล้วก็คว่ำได้เลยนะคะ มันจะไม่ติดกระทะนะคะ ค่ะ แป้งใบเตยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาห่อเป็นรสมะพร้าวอ่อนกับรสใบเตยฝอยทองกันนะคะ ห่อเครปเย็นก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับรสวานิลาเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจอะค่ะ ไปดูที่คลิปของรสวานิลาได้นะคะ บีบวิปปิ้งครีมก่อนนะคะ ตรงกลาง ตักซอสมะพร้าวอ่อนที่เรากวนไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ จากนั้นพับเลยค่ะ ค่ะ พับขึ้นทรงเขาเลยนะคะ เตรียมกล่องนะคะ ต่อไปเป็นรสใบเตยฝอยทองนะคะ แป้งเครปรสใบเตยนะคะ บีบวิปปิ้งครีมลงไปเลยนะคะ น้ำใส่ฝอยทองลงไปเลยค่ะ ห่อเขาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเครปเย็นรสมะพร้าวอ่อนแล้วก็รสใบเตยฝอยทองนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้และคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เดี๋ยวปั่นออเดอร์ส่งลูกค้าก่อนนะคะ